สวัสดีครับท่านผู้ชมที่มาดูช่องผมกันด้วยนะครับอยู่กับช่องผมทีเลอร์หนึ่งคีราซีกันด้วยนะครับเออเรามาอยู่ใน map Guardian Battle Arena กันนะครับเราจะมาเล่นกันนะครับท่านผู้ชม อืมต่อไป map map นี้ผมน่าจะไม่ได้ map นี้มีเสียงเพลงน่ากลัว เผื่อมีเผื่อเป็นลิขสิทธิ์ก็ได้ไม่เปิด อืม นะจะกลับมาได้รับ อ๋อ นี่มันไม่เกี่ยว นี่คือการ ไหนลองลองไปเล่นดูกันนะฮะท่านผู้ชม สมมติตัวละครเราจะอุ้ย อู้เราจะเลือกตัวละครมีตัวละครมากมายนะท่านผู้ชมอยากเล่นตัวละครไหน เออเราจะมาลองเล่นตัวนี้กันนะชึบกดดูแล้วก็อันนี้ อู้บินได้ พลัง จะบรรลองพลังเขาให้กดเลขหนึ่งเลขสองอันนี้ กดหนึ่งกดหนึ่งก็โจมตีแบบนี้ อ๋อกดค้างกดค้างที่วงตัวเองไงหรือว่ายังไง อ๋อกดมาอ๋อมาชี้ตัวนี้กดค้างอ่ะ นี่เนี่ยโจมตีอ๋อแบบโจมตีแบบกดค้างแบบนี้ปั้งปั้งปั้งเปี้ยงเปี้ยง อู้น่ากลัวไหมน่ากลัวไหมท่านผู้ชมเปี้ยงคนนึงคนนี้ล้ม เปี้ยงเปี้ยงปัง วิชาลับวิชาอันนี้เปล่าโอ้ คูดาสิบแปดวี อืมอันนี้แบบนี้ โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ ไปก็อันนี้เดิน หลบอย่าหลังอันนี้ skill นี้เจอหน่อยเป็นไง skill ภาพลวงตุยลวงตา แล้วก็โจมตีปัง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  เปียงเปียง ปังปังนี่คือ skill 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 ที่สี่เออมันมันติดตัวอยู่แล้ว skill ที่ห้า แบบไหนอ่ะ โอ้มันจะเป็นหลุมขึ้นมา skill อันนี้แรง โอ้น่าแรงด้วยน่าจะแรงอยู่นะ มันอยู่ประมาณสองวิเป็น energy ความอันนี้ อ๋อนี่คือ เราใช้พลังงานของเราอันนี้ด้วย ชึบ โอ้ติดติดติดอันนี้ด้วยติด stun skill นี้ อะไรอ่ะ อ๋อจะเพิ่มความเร็วหรือความเร็วย้ายของเราอันนี้ความเร็วอันนี้เกราะแล้วก็ความย้าย อันนี้ดีอยู่อันนี้ดีอยู่ ต้องใช้ skill นี้ใส่นี้นะไม่ได้ โจมตี พลัง energy ไม่พอ ต่อไปแล้วก็โจมตีเรื่อยๆ ดูน่ากลัวไหมก็น่าจะ warp อ๋อนี่คือ teleport กลับกับฐานตัวเอง เอ้ยนะโจมตีหน่อยทุก skill เลขสามแล้วก็โจมตี โอ้มนุษย์ไฟไม่นะนะโอ้ยถอยถอยถอย โจมตีปึ้มอุ้ยอันนี้ติดเลยอ่ะติดติดเลยอันนี้โอ้ติดได้จริงติดได้จริงอันนี้ skill นี้ อุ้ยตัวนี้ก็เก่งอยู่นะ โจมตีไกลก็โจมตีไกลได้ด้วยอันนี้ไหนลองโจมตีหน่อย จิมอ๋อต้องกดค้างโจมตีแบบนี้ โอ้ยเอา map ไปแล้วอ่ะท่านผู้ชม จะว่าไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว โหดมากโอ้ my god พลังของเราก็จะหมด อ๋อนี่ มีอันนี้ด้วย อู้ตัวนี้เติมพลังของเราเติมอันนี้อ่ะ โอ้ เราเริ่มมีพลังมากขึ้นไอ้คือที่เติมพลังอ๋อโอเคมี shop ตรงนี้ด้วยท่านผู้ชม บินไปดู shop หน่อยครับวัยรุ่น นี่คือร้านขายของ มีขวดมีขวดยา อู้เลือดอู้ใช้ขวดยาเลือดเพิ่มเยอะเลย นี่คือเลือด max นี่คือเลือดมันแบบเลือดขนาดเลือดเพิ่มเลือดของเราระดับ max อันนี้บวกเจ็ดสิบห้า max ดีบวกพลังพลังไอ้ตัวนี้ หนึ่งนี่คือประมาณนี้ยี่สิบห้าห้าสิบร้อยหนึ่ง ความเร็วการเดินอันนี้ แล้วก็เอ่อ damage บวกเป็นเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อันนี้คือความเร็วโจมตี โจมตีความเร็วด้วยความเร็วนี่คือเกราะป้องกันอืมต่อไปแล้วก็ บินไปวิว ตอนนี้เราเวลสิบแล้ว เพิ่มเพิ่มยังไงอ่ะ บินไปหน่อยบินไปหน่อย หลบหลังหลบหลัง โจมตีโจมตีไปเรื่อยๆแตกแล้ววู้ ชิปโดนตัวหนึ่งปล่อยพลังแต่ตัวหนึ่งตัวนี้ก็ติดเลย damage ได้รับประมาณสี่ร้อย ไม่ใช่ไม่ใช่สี่ร้อยประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบอืม skill ห้า วีดูเลือดดูเลือด ใส่ skill ใส่บอส อ๋อตัวเล็กของเราจะอันโหดขึ้นด้วยตีแบบตีเร็วตีเร็ว โดน ชึบอ่าตัวหนึ่งโดนเก็บอุ้ยตัวเลขเราอย่างเยอะเขาไม่มีเอ่อ คนออกเกมไปแล้วเนาะอันนี้ แล้วก็รอสักพัก ชนะแล้ว อ่ามาครับท่านผู้ชมเราจะมาเล่นตัวใหม่นะเราจะมาเล่นตัว ตัวนี้อ่ะ อุ้ยเป็นรถถังเลยครับท่านผู้ชมตัวนี้ เขาชื่อว่า อืม วิกเกอร์ ว้าวเราเดินทางในการเดิน ไม่ได้เดินเราขี่รถถัง ยิง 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 อ๋อสามารถนี่เปลี่ยนเปลี่ยน skill เป็นปืนอ๋อนี่ก็ยิงปืนลูกแต่มันยิงลูก ที่ยิงรุนแรงกว่าเดิมใช่ไหม ยิง อันไหนยิงดีกว่า นี่โดน damage รัวๆ น้ำหมึกเอ้ยเอ้ยหลบหลบ มันก็ยิงแรงอยู่นะ นี่มีแค่อ่าพลังงาน ร้อยสามสิบ ยิง ใช้ skill นี้ จึ๊บ เลขสี่ ใช้ skill เรียบร้อย นี่เนี่ย เดี๋ยวนั่งมือฉันหน่อยเป็นไง นี่เนี่ย นี่เนี่ย ยิงไปเรื่อยๆ <coughs> ใช้ระเบิดอันใหญ่ๆหน่อยปึ้มจะแรงขนาดไหนอ่ะ damage ประมาณอันนี้ cooldown ร้อยวิ ใช่ใช่ อ๋ออันนี้จะแบบจะระเบิดประมาณสามวิภายในครั้งเดียว ในการใช้อัพระเบิด เพราะว่าระเบิดแบบวงกว้าง ยิง นี่เนี่ย นี่เนี่ย ไอ้ป้อมปืนยังไม่แตก โอ้โว้โว้โว้ไหนลองยิงแบบนี้ no มาแล้วมาแล้วพวกเราพวกเรามาแล้ว ยิงธรรมดาไปก่อน อันนี้ลูกปืนใหญ่อันนี้ลูกปืนจอกอ อ๋อนี่คือ การยิงเออยิงแรงมาก <coughs> ยิง ยิง มาแล้วมาแล้ว <coughs> ไปตีป้องคนนี้กันเถอะเย่เย่เย่คนนี้เขา เอ เอฟ เค ถ้าเราเอาระเบิดเลยชุบทิ้งสามวิ บึ้ม ยิงไปทำลายเรื่อยๆทำลายเรื่อยๆปัง ปึ้งเฮ้ย โอ้ my god ทำลายเรื่อยๆทำลายเรื่อยๆ นี่โจมตีไวมาก จะแตกแล้วจะแตกแล้ว ชนะครับท่านผู้ชม คลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe กันด้วยนะครับ แล้วถ้าใครอยากเล่นลิงก์อยู่ใต้คลิปกันนะคะขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายบายกันนะครับลาก่อนครับผม